คน
แลนหมูหนูหมูตำ
บางคนก็จะกวางครับแต่ผมต้มแล้วโอ้ยพี่น้อง หนึ่งสองสามเย้ ย่างเนื้อเป็นยังไงย่างเนื้อ สวัสดีครับผักก็ไปนั่งบิดไส้รวด
ต้มเนื้อครับผม
ผมแบบซ้อมไม่สองสามอันนะ อุ้ยแดงแป๊ดเลยผม
สดเนาะ
โอ้ยเนื้อสดขนาด
สวัสดีครับลูกพี่ครับวันนี้ก็มาซื้อเนื้อเลี้ยงพี่น้องที่ค่ายพีเคครับ
กิโลครับเซียนแว่น
ก็ สิบโลครับผม
พอหลังจากเจ้าแฝดชนะสองคน
แปดชนะทั้งสองคนครับ
ก็เลยจัดเนื้อสิบกิโล
ครับ ครับจัดเนื้อสิบโลครับผม
มาอยู่นี่ก็เกือบ กี่ปีแล้วแว่นห้าหกปีเนาะสิบปีได้ไหม
โอ้
กี่ปี
ตั้งแต่แปดเจ็ดปีแปดปีอะ
เล็กๆอ๋อแปดเก้าปีเกือบสิบปี
ประมาณประมาณเกือบสิบปีครับ
เกือบสิบปีเกือบสิบปีครับลูกพี่เพิ่งเพิ่งได้กินกับไอ้แว่นนี่แหละครับ
โอ้ยพูดไป
ได้ข่าวว่าก็ไม่ใช่เงินมันด้วยนะ ผมพี่น้องบู๊ยสิบสามสิบสี่โลคนแน่นอนโมมูผม
เอาดีไหมมึงเอาดีไหม
เออดี
พ่อค้าก็ถามมึงเอาดีไหม
เอาอยู่ครับแถมป่ะ
บนหนาเอาดีนะ
แถมให้ไหมครับ ขอบคุณครับเออแถมตะกรวดนั้นมาซื้อสิบกว่าปีแล้ว เดี๋ยว เอาเพื่อน จำต้องมาที่นี่
สวัสดีครับ
เอ่อใบกะเพราพี่หน่อย
แสดงว่ารวยแมนยูแน่เลย
อ่ะ
รวยแมนยูปะ
ไม่มันหมดตั้งแต่มวยแล้วน้องก็เลยไม่ได้เล่นหรอก
อ๋อหมดตั้งแต่มวยแล้วไม่ถึงบอล
ไอ้มาซื้อย่ำไรเนี่ยแถมผักคาคือเป็นแหม่ร้านประจำแม่ไอ้มีใบกะเพราอยู่ไหม
ประจำเนาะ เบาแดง
เสียแม่จ่ายตังค์เพื่อนโอ้เนี่ยนอนด้วยมือนี่แม่
ยอดสุดยอด
เฮ้ยถูกไส้สนะเหมาตลาดเลยมือนี่ เนี่ยนอนนี่เลย
พี่
เออ อะไรนะเรื่องพันตีพันตี
ตาย พันตีเก่งมากเลยพี่
อ่ะพันตีลูกใคร
ลูกพี่แว่น
อ้าวพูดดีๆเออไป
ลูกพี่หลอง
ถ้าผ่านมาที่นี่ก็ต้องทุกอย่างแพงแพงปะเนี่ย
เอาเฮ็ดเป็นวิดีโอเฮ็ดเป็นวิดีโอ
ในวิดีโอละครับเนี่ย
บ่มีบ่
เออนี่เดี๋ยวสิมาอุ่นนุนได้ป่ะเนี่ย
หน้าคือดำแท้
ครับ
เจ้าคือบ่ใส่แอปให้ข่อยขาวๆเนี่ย
เดี๋ยวจะไปปั๊มแมวขาวเด้อ
เฮ็ดให้ครับ เอาไปบ่นี่ทายได้เจ้าอยู่มั้ง
ผ่านจากผ่านจากร้านลาบไอ้ร้านลาบปุ๊บร้านผักแล้วก็
เออร้าน ร้านยี่สิบบาทวางสิ
ร้านยี่สิบบาทเดี๋ยวจะมาซื้ออยู่เป็นบางอย่าง
เป็นบางอย่างนะเอาทายให้แน่ทายแน่ใครล่ะ
คนกับยี่สิบบาท
บ่คนน่ะให้ฟรี
โอ้ตั้งแต่เพื่อน ลองไปซื้อดูเนี่ยเป็นยังไงผมรู้สึก
ฮะ
เป็นไง
เอาก็ดีด้วยล่ะ
ลอง อ่ะบ่ไปซื้อมาแล้วเป็นในเมืองบ่มันหลายอย่างเด้
เออ
บัดนี้ เอาเราไม่เฮ็ดสู้น่วงนุ่งอ่ะถืออีกนะเออสุดท้ายภาพให้ได้นะอ่ะเดี๋ยวเด้อโอ้โห อย่างว่าเนื้อสิบสี่โลโอ้เนี่ยหนาพี่เลี้ยงใช่ไหม
เอียงเลยเอียงเลยมือเอียงเอียง
โอ้ไปไป
ไปไปรถ ไปรถไปรถ นี่ถึงเลยครับ ทำท่า
โอ้ สิบสี่โลแม่ โอ้ ป้าป้า โอ้
ซื้อให้พร้อมทำกินให้ทำให้กินพร้อมได้เนี่ย
อ้าวแล้วมึงเกิดบางอย่างกูไปซื้อละเพื่อน สวยปลาบูครับ เออ โอ้ซับเนื้อดีตัวนี้ไหม ถึงว่าล่ะเขาย่ำงานแต่งไปซอยเขาเจ้าดีเนาะ
เออ
งานแต่งของก็สิบ่มีดอก
บ่มีหรอกไม่พวกเอาผมบอก
บ่มีผัวดอกปากบานๆคือมึง
โอ้เอ็นด้วยนี่
โอ้คนน่ะโอ้โห
ยังไม่ค่อยจะ อะไร
เนี่ยเนี่ยพี่แว่นเป็นตะหวานบ่มื้อเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอ้อยู่นำกันมาสิบเอ็ดสิบสองปีเป็นครั้งแรก
อย่าว่าของแว่นมีของสามพันนะ
อ่า
พันเอกพันโทพันตรี
พันเอก บางคนก็จะกองครับแต่ผมต้มแล้วโอ้ยพี่น้อง
ยืเนื้อดีๆเอาขี้ไปเชิญบัด
ดับเบิลดับเบิลดูใกล้ครับตากล้องนี
เนื้อ่ดีๆเอาขี้ไปใส่ป้า
แซ่บแน่นอนครับขี้เพี้ยเส้นแว่นมากคุณเบิ่งปากมันดู ซุปครับพี่น้องนี่แหละต้มแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยความเข้มข้นนะครับนี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮากำลังข้นกันห่วยกินข้าขี่รถนะ ต้องยังมากไป อุ้ยน้ำต้มฟดโป๊กพี่น้อง พูดนี่แล้วซอยเนื้องาม นี่แล้วก็จังใหญ่ออกนะครับเด้อ เราไปลองเห็ดแก้วข้าวเดียว โอ้ผลอ่ะผู้ฟัก ล้างทำความสะอาดใส่เลยเพื่อน โอ้น้ำซุปครับผมก็ต้องห่วงกันเลย
คือบ่เห็นผมในตากล้องแน่
ซื้อให้พร้อมทำให้กินพร้อมด้วยเนี่ย
โอ้จมครั้งแรกในชีวิตครับสิบปีอยู่ด้วยกันมา
เออ
ได้กินเนี่ยบักแว่นมือเนี่ยกูสิว่าขี่เลย
ไอ้เอา สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับซอยทีคาเฟ่นะครับนี่นะครับเนื้อเต้นตุ๊บๆเลยครับอุ่นๆเลยครับพี่น้องถามว่าไม่ไหมครับ
โอ้ยพูดเก่งเนาะ อันคันต่อยมวยก็ยังพูดนี่โอ้
โอ้บักแว่นแว่นกระไรเนาะ
คือคือได้โบนัสหลายไฟแล้ว
มึงอย่าเซี่ยวน้องไร
เดี๋ยวบอกเลยผมผมไห้ดิ
ลูกไส้สนา ลองครับ
บู
ครับลองมาลองเลี้ยงอะไรครับวันนี้
พี่แบนก็ดีๆแถวเนาะมื้อนี้เนี่ย
ซอยจุซอยจุมึงอย่ามาดูหน้ากูมึงดูเนื้อหนุ่น โอ้ย
ซอยจุซอยจุนี่ทำจากอะไรพ่อ
เดี๋ยวโมโหแล้ว
ฮะ
ทำจากอะไรครับ
ซอยจุทำจากหนังควาย
เอาดีๆเลยพ่อ
จากเนื้อง่วนไหนลูกเอ้ยจะถามพ่ออะไร
เนี่ยหัว
ผมเรียบแม่นะครับ อย่างเนื้อเลยอย่างเนื้อเลย
โอ้เชฟ
ตายอย่างเนื้อน้องเนี่ย
อืม
เอาเอาแผนนี้ก่อนไหม
เอาดิ ใส่เลย จวดเข้าไป
เนี่ยสดๆเลยเนี่ย
สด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 
รอยเลียดไปเลย คนนะ
พี่หลองดีดีครับมื้อนี้ก็นี่ครับโปรโมเตอร์
โปรโมเตอ
เรียนแว่นครับผู้จัดให้
ร์
ไปแล้วเอาอีกคนนี่
จวดรอจวดรอจวดแซ่บๆ
ซอยใส่จานเลย คุณเล่ไว้เออกลางคุณ
มวยวันชิมก่อนกล้องไกล โอ้ยเป็นไงครับ
ยอดผ่านนะยอดพี่หวัง
สุดยอด
ผ่านเจ็บพี่
อืม
พี่เก็บฟันด้วยดิเวลากินน่ะ
เอาอ้าวไอ้นี่หน่อยอีกคนนึงอีกคนนึงใครนะ
ตลกละตลกละ
ไม่ถอดฟันยางเลย
เอา ชาติทวี
แซ่บ
ชาติทวีคุณเออ เป็นไงล่ะ
ยอดครับ
เออสุดยอดนายบอกสุดยอด
ผ่านเลยเนาะ
ครับผม
นี่ก็เป็นย่างนะครับนี่ นี่ย่างสุก
เนื้อเสือ
อืมฮะ
เนื้อเสือ
เนื้อเสีย
เสียเสีย
เนื้อเสีย
เสีย
บ่เสียที่สดๆเดี๋ยวนี้มึงว่าเนื้อเสีย มึงพูดมันพูดดีๆนะกูซื้อมาสดๆมึงบอกเนื้อเสีย
เนื้อ
มันบอกเนื้อเสียครับอาจารย์ หมายความว่าไงเนี่ยแล้วมึงจะกินไหมเนี่ย
กินน้ำกิน
เนื้อดีๆเนี่ยกูซื้อมาสดๆมึงดูดิมึงบอกเนื้อเสีย
เนื้อเสียเนื้อเสีย
โอ้งงกับมึงเลย
เนี้ยเนี้ย
มึงเหรอบื้อชิม
อืม ซื้อมึง ซื้อมึงเลยลูก
เอาชิม
ซื้อมัน ซื้อมึงย่างเนื้อเป็นยังไงย่างเนื้อ
เนี้ยครับเนี้ย ก็ลองบอกเนี้ย
เนื้อเป็นไงเอาลองชิมมึงเด้อ ลองมึงกันนะเนื้อ
อ่ะลองจุลองจุลองจุ
แนวเป็นแนวเลย
ลองลองอย่าบอกใครเด้ออันนี้ลองอย่าบอกใคร หรือว่าลองจุ
บาวหลองครับสดเยอะป่ะเนี่ยสดแก้วได้ไหมครับบอยบาวเท่านี่ครับบาวหลอง
เสียบครับ
บ่าวลอง
เรื่องต่อไปในไตเสด็จได้ป่ะเนาะ
เสียบดูใกล้ครับตากล้อง
มาแล้วมาแล้ว
สามกษัตริย์ครับสามกษัตริย์
โอ้ถอดเสื้อมาเดี๋ยวลายลายมาแล้วเสียลาย เสียลายไปไหนมา
อ่า เดี๋ยวเด้อ
ฮะ ใช่มาวิ่งแล้วแล้วเนี่ย
นี่ครับ
รอบแล้วแล้วไปหลังเก่งวะ
ใครครับ
เก่งแท้ ชิมหรือบ่ลองเนอะ
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ ส่วนพุงร่วมมากระตุกอย่างน้อยน่ะตักได้ชิจิ้มได้หาถ้วยเล็กมา หาถ้วยเล็กมาสองใบหนึ่งถ้วยเล็ก ครับสวัสดีครับ สวยงาม เอาทีละน้อยไปตั้งเสียบนี่เอานี่ไปด้วยน้ำจิ้มแล้วก็เอานี่เอานี่ตักนี่ไป ไอ้ ตักไปเลยลูกตักไป ตักก้อยไปน้ำตักก้อยไปน้ำเด้อมาตักก้อย ตักไปไปตักก้อยน้ำตักต้มเอาตัวน้อยมาต้มเด้อ
ครับผม
ตัวน้อยมาต้ม ลวกเลยลวกเลยนะ มาเลยกินข้าวเลยมาเนี่ยมามามา แซ่บไปแล้ว โอ้ยมาคักแล้ว อืม มันต้องกินที่ ยำบะขามมันท่านเปื่อยเนาะ ตักเอาเลยลูกเนี่ยตักเอาเลยนี่ตั้งเอาถ้วยน้อยตักเอานั่นน้ำใบมันตัก
กัดไม่ขาดวะ
มันท่านเปื่อยเนาะ อีสีแดงเอาเนื้อลวกไหมกับย่างเนื้อเนอะ อืม มามาหน่อยมาเร็ว
จัดไปสิบกว่าโล
ครับครับครับ
อืม
เนื้อเอาเนื้อเออ
พันเอกพันโทพันตรีเรียกพันเอกพันโทพันตรีมาแล้ว
เอาเอาเอาเนื้อซอยจุมานี่นะ เออเอาเนื้อซอยจุมานี่เลย วางไว้นี่เลยวางไว้นี่เลย
เอาเอาเอามากันหมดแล้วเจ้าอินทรีย์
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาวัน
เจ้า
วันนี้ก็ขอบคุณเซียนแว่นนะครับนี่ครับมามาทำไมในบัตรพี่น้องมา วันนี้ก็ขอบคุณเซียนแว่นนะครับอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปี
เอา
เพิ่งเลี้ยงวันนี้ครั้งแรกก็ถือว่าโอเค ซึ้งมากเลยน้ำตาจะไหล
อย่าหัวเราะกันดี
ก็ขอให้เซียนแว่น
ว่าเป็นเนื้อหวานเป็นพิเศษเลย
เอ่อเนื้อหวานเป็นเสร็จก็ขอให้พันตีพันโทพันเอกนะครับได้แชมป์ขอให้ชนะทุกคนนะครับขอให้เซียนแว่น
ครับผม ได้แชมป์ก็จะจัดหนักกว่านี้อีก
อ้าวหนึ่งสองสามเย้โอ้ยลุยลุยเซียนแว่น
ตับหวานอืมตับอร่อยเลย น้ำจิ้มก็อร่อย
อันนี้ลวกเด้ออันนี้ลวกเอาเด้อ
น้าธงจิ้มเยอะๆหน่อยดิโหจิ้มนิดเดียวเองกินเผ็ดไม่ได้เหรอน้าธง
แฟนที่มา
โอ้ย นี่ก็ได้เพื่อนไม่จะไปทวงแล้วไหล
อันไหนคือดีไปหรออันนี้ไง
นี่ครับครับ
แต่ผมมี
นี่เนี่ยหนูกะว่าตาดำปื้อๆดีเลย
อืม
ทั้งนี้ก็ดำ
เชื่อครับว่าก้อยเนาะ
มันต้องกินข้าวเหนียวเลยวะ
โอ้ตรง
ต้องจอดไปเบ็ดสิบโมงใช่ไหม
ก้อยแซ่บครับว่ะ
เดี๋ยวซดน้ำเดี๋ยวรู้เลยว่าชูชูรสเยอะหรือชูรสน้อย
นัวจัดนัวจัด
โอ้ยเสียคิมก็บอกเบาบาบอายเบาบาบอาย บอก เขาเน้นเครื่องดิ
น้ำเปล่าอยู่ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจารย์เพชรมาแล้วโอ้ยอาจารย์เพชรมามามา
มาเทียนมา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  เฮ้ย น้ำหาพญาเดชดวงวิเศษมานั่งตักเอาอยู่เนี่ย คุณอ่ะ
ความมันไหวใจยังเห็นด้วยสิครับ
เอ อ
เอาไปเอาไปกินอยู่ห้องครับ
ครับ
ปากข้าพูดเสนาเจ้าเสหนามาด้วย
เอาท่านนี่แหละครับเอาท่านนี่แหละ
เฮ
กินเนื้อเนื้อใคร้
ย
เอาปลาไหลนะครับคนกินนี่แหละ
หวานขนาดนี้มาก่อนเลย ก็จะมีเนื้อที่หวานอีกอย่างนึงก็
เดี๋ยวอาจารย์เทนครับเห็นเขาพูดกันหลายคนว่าไม่เคยเลี้ยงใคร
พอพ่อมใส่ถุงแล้วหลองใส่ถุงแล้ว
เอ้า ครัวครัวพ่อมตัวเนี่ย
มีอยู่หมูมีอยู่
เออ
หัวทุกเลยก็กลับบ้านไหมวะอาจารย์โอ้ยนอกหัวทุกเลยก็กลับบ้านเนี่ย
เออ
ล็อกนะเข้าแล้วออกยาก
เออเนื้อลวกในเนื้อลวกใน
โอ้มันกินนี่จนมั้ง
ต้มเนื้อร้อนๆเลย
เดี๋ยว
ต้มเนื้อนะครับชิมก่อนแก้มชี
สวัสดีครับผักเข้าไปนั่งบิดใส่รถ
ต้มเนื้อครับผม
ก็แมวซ้อมไม่สองสามอันนะ บางคนก็จะลงแต่คลิป กับรูปเยอะเกินเขาก็รู้หรอกว่าจับเป้านั่น เขารู้หรอกว่าจับเป่าอัน
ครับ
ใช่ล่ะ
โอ้ยก็ให้ลงนะเนาะอาจารย์นะ
ลงกระพูด
โอ้อาจารย์ชนะทุกตัวเลย
กระสุมือพูดลงรูปเนี่ย
เอาลงแล้ว ก็ลงบัตรละพันพันเอกพันเท่าก็ลงบัตรตัว
อืม เราก็ลงหมดละ
โอ้ ย่องตอดบ่เหมือนกันพูดน่ะตัวพูดน่ะ
อาจารย์จุจะคำเนาะ
ครับผม
โอ้อาจารย์ชาญวิทย์นะครับเนี่ยเทรนเนอร์ชั้นดี
เอาสุกลูกแล้วสุกแล้วพัตเตอร์
อืมแข็งโป๊ก และอินซี
เอาสุกมาตะคำนะครับ
อินซีกับพี่เลี้ยงเลยนะ
ไอ้
ก่อนก่อนพันเอกหรือว่าผมเนี่ยจะต่อยต้องเกือบเป็นลมก่อนทุกครั้ง
มาตะคำ
เจออาจารย์เข้าไปเนี่ยโอ้กี่ดิวพันตับ
เจออาจารย์
โอ้เพื่อน มึงคือทำอร่อยเลยวะ
เก่า
อืม แน่นอนแท้ โอ้นี่ลวกลวกจิ้มครับลวกจิ้ม
อืม
จะไม่หนักนะพี่ผมเตะเป้าไปหน้าซีดไปทุกวัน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 
เออเอามาหนักๆหน่อยอาจารย์ในชาติทวีเนี่ย
ตอนไหน
เตะไปหน้าซีดไป
อืมคมโอ้ยคมไหมอาจารย์ชูธง อาจารย์ลองสักคำหน่อยลองสักคำหน่อยอาจารย์
กินได้เปล่ามีปันเจียวไหมเนี่ย
นะครับ
เคี้ยวไม่ได้ก็เตะเข้าโกเลย
เรียนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คืน
สวัสดีครับ เสือดีกว่าสงสารมัน
วันนี้อร่อยมากเนื้อพี่แว่นวันนี้หวานเจี๊ยบ
อินซีหวานเจี๊ยบอินซี
หวานหวานเจี๊ยบ
เก้าปีสองอาทิตย์ก็รับสองหมื่นกว่า
ก็หมอ ก็หมอคางดำ
เออเงียบเลยเงียบเลย
อาจารย์สวัสดีครับนี่เป็นอาจารย์เฉียบนะครับ
ตามไม่ได้แม่จานครับ
อาจารย์พันโทนะครับอาจารย์เฉียบ
เนื้อพี่แว่นก็หวานเหรอวะ
อาจารย์ลองลองโอ้แต่แต่น้ำจิ้มนี่มันสุดยอดเลย
เอา เนื้อสุกไปทางไหนวะ เนื้อย่างไหม
กำลังอบอยู่อ่ะ
บ่ไอ้ ถาพอลองไปน้องลูก ยังอ่ะ เอามันก็ไปกินจูลูกตักขึ้นไปเด้ออะไร
สุดยอดมากเลย
ต้มบ่สดละหน่อยมันแซ่บเนาะ
ตีชนะวันนี้เซนแว่นจัดเนื้อให้เท่าไหร่พี่สิบ
สามโล
สิบสามโล
ได้ละขาวไปเนาะ
อืม
ถ้าได้แชมป์นี่จัด
แซ่บ
โอ้ยี่สิบโล
โล่งปะ
โล่งคอเลยพี่
แม่นมันนัวเนาะ
ซ้อมมวยเหนื่อยๆมากินนะ
รู้สึกรู้สึกดีใจนะครับเพิ่งเลี้ยงครั้งแรกในชีวิตนะครับตั้งแต่มาอยู่นี่
อะไร ดีใจใช่ไหม โอ้
อ่า
พูดคือเนาะ
แต่อีหลีตัวบาเนียน ทำเป็นมาบอกว่าอบอุ่นดีพวกกูกินแบบนี้มาประจำแล้วเนาะอาจารย์เออมึงยังจะมาพูดอีกเพื่ออะไรวะ อบอุ่นดีแล้วหรอกันพวกกูกินมาเป็นสิบปีแล้วไอ้แว่น
พูดพูดไป
เออกูเพิ่งเห็นหน้ามึงเดียวเพื่อน
พูดไปเถอะมึงพูดไปเถอะ กูนอนตื่นสายเพื่อนเลย
โอ้ยังก็คือเหรอ
จากมวนซ่อนไปมึงก็ได้ก็บอกแว่นมันนี่ก็ได้
เอาพี่หวังล่ะ พี่หวังไม่ไหนเลย
นี่นี่ พี่หวังท่านมามั้งมายัง
พี่หวังพี่หวังจับเป้าไทยอยู่ครับ
อ๋อเอาไว้พะน้ำซอยจุไหลดอก ซอยจุกับก้อยเยอะอยู่หรอกกับต้ม
ว่าอยู่พี่หวัง
ซุปเดี๋ยวพ่อ
จานุรักษ์ดิจานุรักษ์ไปไหนจานุรักษ์
เดี๋ยวโวจะซ่อนบักแว่น
บางเวลาบางกินบางกินเป็นแซ่บนะ
ซ่อนบักแว่นอะไรเดียว
อร่อยเลย
แว่นซ่อนอะไรเดียว
กินด้วยมันอร่อยนะ
เออ
อะไรกัน
เป็นนังเกอร์อร่อยเสีย
น้ำซุปอร่อยมากเลยยอมยอมรับเลยว่ะ
มันมันบ่ได้ใส่ว่าจุรสได้โอ้ขวอะไรเต้นขวแล้ว
มือ
รถหมดรถหมดเป็นสองถุงหมด
บ่ได้อาจารย์บ่
มันมันน่าจะแบบว่าหวานเพราะกระดูกครับอาจารย์
กระดูกผมใส่กระดูกใส่เครื่องอะไรอาจารย์ก็อย่าปากดีไร ปฏิมวยเจ้าสนายตะลุงสิบจิบล่ะ โอ้ยบอกขึ้นอะไรจะเสีย มันได้ปั้นกับอะไรไหมแม่น
ก็ก็คิดดูเดี๋ยวจะกินนะผงชูรสครึ่งกระปุกหมดแล้ว
ฮะ
ติดมือไหมข้าวเหนียว
บอก
โอ้ย
เวลากินอะไรมันบอกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
กินได้แต่อย่าเอาฟันอะไรนะมันพูดอะไรกัน
เออผมกินกินได้ถอดปัญญางเนี่ย
เนาะ เออ
อาจารย์วิทย์เป็นคนนำร่องเลยจริงๆ
เอาแล้วไม่
โอ้ยเนาะ
อาจารย์วิทย์เป็นคนนำร่องเลย
มันฟันหรือเม็ดข้าวโพดเหรอ
เรื่องเนี้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ครับอาจารย์คนรอ การเกี่ยวเขาว่า
ก็ลืดในมือแต่
ซ่อนบักปลาหมอข้างน่ะเขาซ่อนบักแว่นกูละแว่งจิบหายเด้อมั่วซ่อนจิบหาย เอาไว้ซ่อนตัวไว้ขวดในเด้อ อืม อืม
ไม่เด็ดเลยอ่ะ
อืมมองต่ำแล้วก็มองซ้ายมองขวา
กินดิน้องเบา โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกที่ใต้มีไหมอย่างนี้ที่บ้านเรา
แขนแขนออกแล้วหนู
พวกซอยจุไม่ค่อยมีมีแต่พวกลาบเลยแบบนี้ได้มีอยู่
ตัว
ลาบมีอยู่แต่ซอยจุต้มแซ่บอะไรไม่ค่อยมี
ตัว
เป็นไงรสชาติ
ก็ บ่
โอ้ยเสียบหลายปลาใส นะ
สูตรไหนเด้อ
บ่บ่เนี่ย
นะโอ้ยหน่อย
บ่เนี่ยอยากไทยหยิบไปดังเลยว่ะ
โอ้นิ้วกำ
เอ้า
โอ้โจสองรอบนะ
ไหนล่ะซุปซุปซุปยัง
เห็นกับตา
ย่างซุปยังเหรอ
ย่างกูมันเห็นอยู่เนี่ย คนเวียบคนไหนคนเอามาแล้วมั้งคุณ ลาบลาบสุกเป็นไง ไปคั่วผ่านไหม โอ้ทางปีกจุเนาะ
เอาเราไม่ไปไหน
ครับตัว
ฮะ
ครับตัวเนาะ